มหัศจรรย์เส้นเล็กตอนอินเทอร์เน็ตท่องโลก อินเทอร์เน็ตเครือข่ายโยงใยโลก เรื่องใครโศกใครสุขมีทุกข่าว เส้นหมี่คลิกค้นเรื่องคนลาว เส้นเล็กค้นเรื่องชาวมาเลเซีย เพื่อนบางคนค้นเรื่องเมืองพม่า ศรีลังกาบรูไนของโบเกีย เพื่อนบางคนค้นหาโรมาเนีย จีน อินเดีย เวียดนาม กัมพูชา สนองได้ตามจินอินเทอร์เน็ต คลิก Google ก็สำเร็จปรารถนา เรื่องคนเด่นเช่นผู้นำชาตินานา พืชสัตว์ป่าหาพบครบใจจิน เพื่อนผู้ค้นกัมพูชาหน้าตาเหรอ เห็นไหมเธอดวงหน้าปราสาทหิน ครูบอกบางคนเห็นเป็นพรหมินทร์ สี่พักผินบนยอดปรางบายน แต่ละคนรู้เรื่องราวของชาวโลก ได้รู้เศร้ารู้โศกทุกแห่งหน รู้ความเหมือนความต่างระหว่างคน เมื่อหยุดค้นก็ปิดเครื่องเพราะเปลืองไฟ มหัศจรรย์มหัศจรรย์
เพื่อนของเส้นเล็กค้นหาเรื่องเสืออยู่ค่ะ ว่าแต่หากเราจะวาดหน้าเสือจะวาดยังไงเนาะไปดูกันดีกว่าค่ะ วาดทรงรีแบนๆสองวง แล้วขีดเส้นตัดตรงกลาง วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยวาดสามเหลี่ยมติดปลายเป็นจมูก แล้วลากเส้นตรงโดยวาดรูปทรงคล้ายสี่เหลี่ยมที่ปลายทั้งสองเป็นหู จากนั้นวาดรูปคล้ายเสี้ยวพระจันทร์ด้านข้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นลายที่ใบหน้าของเสือค่ะ ขีดเส้นหยักคล้ายหญ้าเป็นแผงขนที่ใบหน้า ขีดเส้นตรงจากปลายจมูกแล้ววาดเสี้ยวจันทร์ตรงปลายกลายเป็นปาก แล้ววาดลายเสี้ยวจันทร์บนหน้าของเสือเพิ่มเติม และจุดสองจุดเป็นดวงตาค่ะ ต่อไปมาลงสีกันนะคะ โดยระบายใบหน้าของเสือเป็นสีเหลือง และระบายสีดำที่ลายเสี้ยวจันทร์ทั้งหมด เพียงเท่านี้เราก็วาดใบหน้าของเสือเสร็จแล้วล่ะค่ะ เวลาหมดแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ